จากคลิปของรายการ My Golden Kids EP ที่ 169 ที่มีครอบครัวของน้องออจุนมาออกรายการนะคะ ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแคนดี้ก็ได้ทำคลิปที่เป็นช่วงที่สัมภาษณ์น้องโอจุนาไปนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีตอนนี้ 3 ล้านวิวไปแล้วจ้ะ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลากหลายมากมาย เท่าที่ได้อ่านเนี่ย เลยมีความคิดว่าต้องสรุปให้แล้วแหละทั้งรายการ บอกถึงสาเหตุที่ทำให้น้องโอจุนอาได้มาออกรายการ แล้วก็ใด ๆ ในรายการนี้ โอเค งั้นวันนี้คลิปนี้มาสรุปให้ค่ะ เหตุการณ์เริ่มจากคุณแม่ของน้องออจุนนะคะ ได้ส่งข้อความเข้ามาให้ทางรายการ My Golden Kids เนี่ยช่วยวิเคราะห์และก็ปรับพฤติกรรมของน้องออจุน เพราะว่าน้องเนี่ยด้วยวัย 4 ขวบ แต่มีพฤติกรรมก้าวร้าวพูดจาไม่ดีกับคุณย่านะคะ แต่เมื่อสืบไปสืบมากลายเป็นว่าสาเหตุที่ทำให้น้องออจุนมีพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยก็มาจากพฤติกรรมการเลี้ยงดูของพ่อแม่เขานั่นเองน้องออจุนเนี่ยเป็นลูกคนโตนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยฝากให้คุณย่าเลี้ยงแทบจะ100%นะคะ โดยที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็ทำงาน แล้วก็ยังมีลูก6 เดือนอีก1คน คุณแม่เมื่อมีน้องเล็กเนี่ยก็ทุ่มเทเวลาเลี้ยงดูไปกับน้องเล็ก พอออจุนอยากจะหาเพื่อนเล่นไปหาคุณแม่ คุณแม่ก็บอกไปหาคุณพ่อสิ พอไปหาคุณพ่อ คุณพ่อก็บอกไปหาคุณย่าสิ พอไปหาคุณย่าคุณย่าก็เหนื่อยเลี้ยงมาทั้งวันแล้ว อีกอย่างคือท่านก็อายุมาก ก็ไม่มีแรงที่จะเล่นสนุกกับออจุนได้ ดังนั้นออจุนก็เลยไม่มีเพื่อนเล่น แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของออจุนไป คุณพ่อเนี่ยทำงานกลับมาบ้านเหนื่อยพอออจุนอยากจะไปขอเล่นด้วย คุณพ่อก็หงุดหงิด หงุดหงิดไม่เล่นด้วยไม่พอพูดจาไม่ดีกับลูกด้วย แล้วอย่างพอพูดจาไม่ดีกับลูก แล้วสอนเวลาสอนก็สอนแต่เรื่องที่ยากเกินวัยเด็ก ออจุนไม่เข้าใจ ก็เลยหงุดหงิดแล้วก็ใส่อารมณ์กับลูก ดังนั้นเนี่ยออจุนจึงได้พูดว่า อยากให้พ่อพูดกับเขาดีๆบ้าง ก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมออจุนถึงพูดว่า ผมกลัวพ่อมากเวลาพ่อโกรธพ่อน่ากลัวมาก ออจุนเนี่ยมีความสนใจแล้วก็สามารถทางด้านศิลปะนะคะ แต่เมื่อเขาทำงานศิลปะอยู่ที่บ้านเนี่ยก็กลับโดนคุณแม่พูดในเชิงลบบอกว่าจะเข้าโรงเรียนศิลปะ เขาต้องหน้าตาดีนะเป็นโอปป้านะ แต่ลูกหน้าตาไม่ดี แล้วเข้าโรงเรียนพวกนี้มันต้องใช้เงินนะ แต่บ้านเราไม่มีเงิน ด้านศิลปะ พูดเชิงลบไม่พอ ด้านวิชาการก็บอกว่าลูกไม่เก่ง ยังไงก็ไปไม่รอด อ้าวคนเป็นแม่ ไม่เชื่อมั่นในลูกขนาดนี้ แล้วลูกจะเหลืออะไรคะ เวลาที่ออจุนอยากชวนคุณแม่มาเล่นด้วย แทนที่คุณแม่จะพูดดีๆ ว่าโอ๊ยแม่เหนื่อยแล้วนะเลี้ยงน้องเหนื่อยไม่ คุณแม่กลับบอกว่าให้ไปเก็บของเล่น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ใช้อารมณ์ด้วย ออจุนก็เลยเกิดการต่อต้านเพราะเกิดการต่อต้านคุณแม่ก็ยิ่งโมโห ใช้ไม้ตีสิคะอ้าวคราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีโมเมนต์ดีๆของแม่ลูกเลยน่าจะเป็นที่มาที่น้องออจุนพูดว่า ผมรู้สึกว่าแม่ไม่รักผมเลยนั่นแหละค่ะ แล้วแม่ของออจุนเนี่ยเขาอยากฝึกให้ออจุนไม่กลัวคนแปลกหน้า ก็มีวิธีการฝึกแปลกๆ เวลาออกไปข้างนอก เขาก็จะปล่อยให้ออจุนอยู่คนเดียว แล้วเขาก็แอบเดินหนีไป จนออจุนเนี่ยร้องไห้โวยวายร้องไห้หาแม่ แล้วถึงกับต้องพูดขึ้นมาว่าทำไมแม่ต้องเกลียดผมด้วย คือประโยคนี้ก็สตันไปมากเลยค่ะ เพราะว่า มันค่อนข้างสะเทือนใจคนเป็นแม่จริงๆ เด็กเขาคิดถึงขนาดนี้นี่แสดงว่าเขาไม่ค่อยไหวแล้วอะค่ะ แม่ของออจุนเนี่ยอยากมีลูกอีกคนนะคะ แต่ก็ยังยืนกรานว่าจะให้คุณย่าเนี่ยเป็นคนช่วยเลี้ยง เธอเนี่ยมีหน้าที่แค่อุ้มท้อง เบ่ง แล้วก็เลี้ยงในตอนเด็กๆเท่านั้น ส่วนเด็กที่โตแล้วเธอก็จะผลักภาระไปให้คุณย่า โดยคุณย่าก็บอกว่าเธออายุมากแล้วเลี้ยงไม่ไหวแล้ว คุณแม่ของออจุนก็บอกว่า ก็ถ้าคลอดออกมาแล้วไม่เลี้ยงก็ปล่อยให้นอนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ อุ๊ย สะเทือนใจอีกละ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นสิ่งที่น้องออจุนเนี่ยต้องเผชิญทุกวัน ทั้งความเครียด ความโกรธ ความกลัว ความไม่ถูกรักจากพ่อแม่สะสมจนกลายเป็นพฤติกรรมก้าวร้าว แต่ก็ยังต้องชื่นชมนะคะ ที่คนเป็นแม่ผู้ซึ่งไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเป็นสาเหตุให้ออจุนเป็นแบบนี้ เขายังส่งเรื่องราวเข้ามา เพื่อที่จะให้รายการเนี่ยช่วยวิเคราะห์แล้วก็ปรับพฤติกรรมออจุนให้ ถึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครอบครัวนี้ไงคะ ทางรายการเมื่อสืบรู้ว่าพฤติกรรมของน้องออจุนเนี่ยเกิดจากอะไร เขาก็ไปสืบรู้มาต่อถึงพฤติกรรมของคนเป็นแม่ว่าเกิดจากอะไรเช่นกันเอาจริงๆสิ่งที่คุณแม่ของน้องออจุนต้องเผชิญมาในตอนที่เธอเป็นเด็กเนี่ย น่าสงสารไม่แพ้ออจุนเลยนะคะ แม่ของออจุนเนี่ยพ่อแม่แยกทางกันค่ะ แล้วก็เขาก็โตมาในครอบครัวที่กับคนที่ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของเธอ แล้วก็ใช้ความรุนแรงกับเธอ จนพ่อแท้ๆของเธอเนี่ยมารับเธอไปเลี้ยงค่ะ แต่ก็ไม่ได้สนใจเธอนักนะคะ เธอจึงต้องใช้วิธีการในการเรียกร้องความสนใจ พยายามอย่างมากที่จะให้ถูกรัก ในฝั่งของแม่ของเธอนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ เธอไม่เคยได้รับความรักจากแม่ของเธอเลย เพราะเหตุนี้เองเนี่ยเธอก็เลยแสดงออกทางความรักกับลูกไม่เป็น พฤติกรรมการเลี้ยงดูลูกของเธอก็เลยเหมือนกับที่เธอถูกเลี้ยงมานั่นแหละค่ะ ส่วนเรื่องที่เธออยากจะมีลูกอีกเป็นคนที่3เนี่ยก็เพราะว่าในเวลาที่เธอตั้งครรภ์อุ้มท้องลูกเนี่ยเธอได้รับความรักความเอาใจใส่จากสามีและแม่สามีเป็นอย่างมาก นี่แหละค่ะ เป็นโมเมนต์ที่เธอถูกรัก เธอก็จึงพยายามที่จะ อุ้มท้องมีลูกอุ้มท้องมีลูกอยู่แบบนี้ เมื่อทราบถึงสาเหตุอย่างแล้วเนี่ยครอบครัวนี้โชคดีมาก มีโอกาสได้ปลดล็อก ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คุณย่าถึงกับพูดว่าฉันเพิ่งรู้ว่าเธอเติบโตมากับเรื่องราวที่ลำบากขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าหลังจากนี้ฉันจะเป็นแม่ของเธอเอง โอ้ยซึ้งอีกแล้วรายการนี้คือน้ำตาแตกมาก ทางรายการได้ให้คำแนะนำกับคุณแม่ของน้องออจุน โดยให้ฝึกพูดสื่อสารกับลูก ใช้เวลาเล่นกับลูกอย่างน้อยวันละ 5-10 นาที สร้างเวลาคุณภาพกับน้องออจุน เช่นให้นำรูปเก่าๆของน้องออจุนที่ตอนยังเด็กเนี่ยมาให้เขาดูแล้วก็บอกว่าเห็นไหมออจุน ออจุนเป็นที่รักของทุกคนที่บ้านนะ หลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเลี้ยงดูไม่นานค่ะ น้องออจุนก็กลับมาร่าเริงสดใส น่ารักเป็นขวัญใจของทุกคน โชคดีมากนะคะ ที่คุณแม่ของน้องออจุนเนี่ยส่งเรื่องราวเข้ามา ครอบครัวนี้ก็เลยได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและกลับมามีความสุขค่ะ และก็โชคดีสำหรับคนดูคลิปเหล่านี้ เพื่อเตือนสตินะคะ แล้วก็กลับไปปรับปรุงพฤติกรรมในการเลี้ยงดูของครอบครัวของคุณด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวค่ะ บ้านนี้ก็เตือนสติอยู่ทุกวัน ขอบคุณนะคะ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ขอให้ทุกบ้านรักกันมากๆ มีความสุขนะคะ สรางเฮโย